ใกล้หน่อยเด็กๆ ใกล้ๆห่างๆให้เห็นเต็มๆนี้ตอนนี้ก็โดนซื้อไปแล้วนะครับ เออช่วยช่วยจับ คนซื้อครับคนซื้อ ผมทำหลักสูตรสอนเด็กนะ โอเคครับ ผมจะวาดสิงห์ เป็นวิทยาทานให้ดู นะครับ เดี๋ยวเด็กๆลองดูกันว่าจะออกเป็นสิงห์จริงหรือเปล่า ซูมใกล้ๆด้วยเด็ก
กดตัวไหนอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องซูมแค่เลื่อนมือมาใกล้ๆไง เดี๋ยวคอยเด้อคอยแป๊บหนึ่งนะผู้ชม
ทำงานที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อผม ทำงานอิสระครับฟรีแลนซ์
ร้านอยู่ไหน เปิดร้าน
เมื่อก่อนผมเปิดร้านอยู่สระแก้วตอนนี้ยุบไปแล้วตอนนี้รับงานอิสระครับส่วนตัวแบบใครสั่งมาเราก็ทำ
อ๋อ
วันนี้ก็ส่งงานเวป้าเขาไว้เหมือนกัน ตอนนี้เรียนปอโทอยู่ราชภัฏครับ จะจบแล้วปีหน้า
นี่การบ้าน
อ๋อผมอยู่นี่ตลอดเลยผมเป็นอาจารย์ที่นี่เลยครับเป็นอาจารย์พิเศษอยู่โรงเรียนหลังสวน
อ๋อ
ครับ แล้วนี้ด็อกเตอร์เรียนปอโทเขาให้ทำแผนการสอน ผมก็เลยมาอัดวิดีโอส่งการบ้าน <laughs> ให้น้องเขาช่วยอัด
อยู่ที่นี่ประจำเหรอ
ครับผมที่ประจำผมแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยู่ผมต้องทำงานจบแล้ว
อ๋อทำงานจบ
เขาจบปอโท ปอตรีว่ายากแล้วปอโทยากขึ้นไปอีก
สอนอยู่ที่ไหนนะ
สอนอยู่หลาลีครับโรงเรียนหลังส วนนะครับ หลังสวนประชาสามัคคี แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะเด็ก ถ่ายก่อน เมื่อยเปล่า
ไม่ฮะ
โอเคครับ อยากเห็นตอนผมสอนเรื่องนี้ก็เปิดดู Google พัทนะครับ เพราะว่าผมต้องเรียนหนังสือในคอมไหม เพราะไม่เรียนปกติแล้วเรียนจากคอมแล้วตอนนี้ด็อกเตอร์ให้เรียนจากในคอม พิมพ์ไปว่า ปอโทคณะหลักสูตรการสอนรุ่นยี่สิบห้า เดี๋ยวคงได้เห็นงานพวกนี้ขึ้น
แบตจะหมดแล้วนะพี่โน้ต
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แดงปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลยนะ
แป๊บหนึ่งครับ ถ่ายรูปใหญ่หน่อยถ่ ถ่ายรูปใหญ่หน่อยเด็ก ยืนน่ะ เตอร์ครับขายได้อีกแล้วเอาพอแล้วพอแล้ว